ทุกท่านครับก่อนที่เราจะมาทราบผลผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้าย เรายังมีอีกหนึ่งรางวัลพิเศษในช่วงนี้ครับ นั่นคือรางวัล Best in Swimsuit สนับสนุนโดย Glass Skin ได้แก่ กรุงเทพมหานคร ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ กับ Best in Swimsuit นะครับ กรุงเทพมหานคร และในช่วงนี้เราจะมาทราบกันว่า สิบ คนสุดท้าย Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบห้า จะมีใครบ้าง เริ่มจากท่านแรกครับ ได้แก่ ปทุมธานี
เป็นผู้หญิงนักสู้ ผู้หญิงที่ไม่เคยหยุด ผู้หญิงที่จะสู้เพื่อตัวเอง เป็นคนที่ empowering และ elegant แล้วก็ entertainment สำหรับทุกๆคน
ปทุมธานี และท่านต่อไปได้แก่ ภูเก็ต
เดลมองว่าการที่เราจะเริ่มต้น The New Era ด้วยความสดใหม่นั้นเป็นเรื่องที่ดีค่ะ และเดลเองก็เป็นนางงามหน้าใหม่ที่มี performance ที่ดี และเดลมองว่าเดลสามารถพัฒนาได้อีกเยอะ เพราะฉะนั้น The New Era ต้องการคน real ๆและเข้าถึงง่าย เป็นแบบอย่างและเป็นกระบอกเสียงได้ค่ะ
ภูเก็ต ยินดีด้วยกับสุพรรณบุรี
ในยุคใหม่ของ Miss Universe Thailand แอนจี้คิดว่าไม่ได้แค่เกี่ยวกับความสวยงาม แต่ว่าการสร้างพลังที่ยั่งยืน โครงการของ Angie Sustain Her Power ได้แรงบันดาลใจมาจาก Eco-Feminism เพื่อที่จะสร้างอนาคตที่แข็งแรงและยั่งยืนมากขึ้น
สุพรรณบุรี และท่านต่อไปได้แก่ ลพบุรี
ค่ะ New Era ในเกาหลี นั่นก็คือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น จงเชื่อมั่นในตัวเอง เชื่อในความหวัง เชื่อในความสามารถ และจงศรัทธากับความฝัน อุปสรรคจะทำอะไรเราไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ลพบุรี ยินดีด้วยกับนครนายก
เป็นผู้หญิงที่มาพร้อมกับความกล้า กล้าที่จะลงมือทำสิ่งใหม่ๆ กล้าที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับอุปสรรคและความท้าทาย เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองอยู่เสมอ ไม่หยุดที่จะเรียนรู้และเติบโต และผลักดันตัวเองไปจนถึงเป้าหมาย ด้วยความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่เสมอค่ะ
นครนายก และท่านต่อไปได้แก่ สระบุรี
ผู้หญิงในยุค New Era สำหรับวีนานะคะ อย่างแรกเลยคือ entertainment การใช้โซเชียลมีเดียนะคะ ให้เกิดประโยชน์ไม่ว่าต่อตัวเองและก็ต่อคนอื่น อย่างที่สองคือมีความ elegant ในฉบับ Miss Universe อย่างที่สามเลยก็คือ empowering ใช้ story ของตัวเอง inspire คนอื่นได้ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือจะต้องเป็นคนกล้าพูด กล้าทำ แล้วก็เป็น leader ของสังคม
สระบุรี ยินดีกับนครศรีธรรมราช
ผู้หญิงยุคใหม่ ที่กล้าทำความฝันของตัวเอง ไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไร อยากให้ทุกคนลุกขึ้นสู้ แม้ว่าทำสิ่งเหล่านั้นอยู่แล้ว แต่มันยังล้มเหลว แต่คิดคิดว่าไม่ว่าครั้งที่สิบหรือครั้งที่ร้อยและครั้งที่พันแต่มันจะมีสักวันค่ะ ที่คุณทำสำเร็จ
นครศรีธรรมราช ต่อไปครับยินดีกับพังงา
การกลับมาของไพลินในครั้งนี้ไพลินอยากจะเป็น inspiration ให้กับคนทุกคนค่ะ กล้าที่จะเป็นตัวของตัวเองทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำเป็นในสิ่งที่คุณอยากจะเป็น คุณควรรักตัวเองให้มากๆค่ะ แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเอง
พังงา Congratulations to กรุงเทพมหานคร
The New Era ในตัวแพรวนะคะ คือการที่แพรวกล้าที่จะเป็นตัวเอง แล้วก็กลับมาประกวดอีกครั้ง ความใฝ่ฝันในการได้เป็น Miss Universe เนี่ยไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นมา แต่มันเริ่มมานานมากแล้ว และเป็นเวทีแรกที่อยากจะทำให้แพรวเป็นนางงาม และวันนี้แพรวกลับมาครั้งนี้ พร้อมที่จะเป็นคนใหม่ที่จะเปิดรับและกล้าทำอะไรใหม่ๆ เพื่อที่จะเป็นตัวแทนประเทศอีกครั้งบนเวที Miss Universe Thailand ค่ะ
กรุงเทพมหานคร และท่านสุดท้ายสู่ท็อป สิบ ปีนี้ได้แก่ สงขลา
ผู้หญิงยุคใหม่ใน The New Era of เอ็ม ยู ที ของควีนคือผู้หญิงที่สามารถเปลี่ยนผ่านความอ่อนแอสู่ความแข็งแกร่งได้ และทำให้ผู้หญิงทุกคนที่กำลังท้อแท้สามารถมองมาที่เธอและได้รับแรงบันดาลใจ และกรีนพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเป็นคนนั้นเป็นผู้หญิงใน The New Era of เอ็ม ยู ที ของทุกคน
สงขลา และนี่คือ Top ten Miss Universe Thailand twenty twenty-five The New Era ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับทั้งสิบท่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ในช่วง